ยที่ตัวเองอ่ะจะเคยทดลองใช้เอง ก็ การเล่นยี่กีเนี่ยหลักๆคือเราต้องใจเย็นนะคะ แล้วก็มีสติเนาะ แล้วก็ อาจจะต้องใช้ในเรื่องของทักษะของการ จับมัดเลขนะคะ ซึ่งส่วนหนึ่งอาจจะได้จากการที่เราได้เรียนรู้ในห้องต่างๆ หรือว่า ได้จาก หลายๆคนที่มาสอนนะคะ มาชี้แจงที่เกี่ยวกับเรื่องของการจับรูดลากเนาะ ทีนี้วันนี้เราก็จะมาดูเรื่องของการลากแตกสามตัวนะคะ โดยจากเลขเบิ้ลหน้ารอบก่อนที่ ออกมานะคะ ถ้าเราเจอเลขเบิ้ลหน้าเนี่ย ให้เราจิกเลข ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า หรือ หนึ่ง เก้า อันนี้เป็นเม็ดเลยนะคะ เน้นเม็ดไปเลยนะคะ ถ้าเกิดว่า เราดูแล้วเนี่ย หน้ามาก็เน้นเม็ดไปได้เลยนะคะ หรือว่าเราจะใช้การจับลาก หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์สอง ถึง หนึ่งศูนย์เก้า นะคะ หรือว่า หนึ่งเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าหนึ่ง ถึง หนึ่งเก้าเก้า นะคะ แล้วก็ ศูนย์เก้าศูนย์ ศูนย์เก้าหนึ่ง แล้วก็ ศูนย์เก้าเก้า เนาะ ซึ่งสูตรเนี้ยวันเนี้ย ของวันที่ ห้า มกราเนาะ ก็ลองมาดูแล้วเนี่ย รู้สึกว่ามันจะเข้านะคะ โดยสามารถจับลากแบบ กับหกประตู หรือว่าจับลากแบบโต๊ดก็ได้เนาะ เพราะว่าตัวบัวเองเนี่ยเป็นคนที่จะไม่ค่อยที่จะ จับลากหกประตูเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะจับลากแบบโต๊ด เพราะว่าจะค่อนข้าง ได้ เซฟทุนตัวเองนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูสถิติกันดีกว่าว่าสูตรเนี้ยมันเข้าไหมเนาะ อันนี้จะเป็นผลของวันที่ ห้าธันวาเลยนะคะ วันนี้เลยเนาะ อันนี้เป็นผลจากหวยเลยนะคะ เว็บหวยเนาะ ก็อย่างรอบที่หนึ่งเนี่ยมันออกมา สองหกศูนย์ สามหก หลักการการเล่นเราก็หาเลขเบิ้ลหน้านะคะ รอบที่สิบห้า สิบห้าเราเห็นแล้วใช่ไหมคะว่ามีห้าห้าสี่กับห้าเจ็ดนะคะ อรอบนี้เห็นไหมคะ พอเราเห็นแล้วเนี่ย มันก็จะ มี มาอีกรอบหนึ่งก็คือรอบที่สิบเจ็ดทีนี้ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องใช้ทุนเยอะกว่าปกติหน่อย เพราะว่ามันต้องทบ เยอะขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าถ้าเบิ้ลหน้าแล้วมาไหมนะคะ รอบที่สิบห้าเนี่ยเป็นห้าห้าสี่ ห้าเจ็ดนะคะ สิบหกนี่ยังไม่มาเนาะ สิบเจ็ดเป็นเบิ้ลหน้ามาอีกนะคะ สิบแปดนี่ห้าศูนย์เจ็ด แปดห้านะคะ สิบเก้านะคะเก้าห้าสาม สามเจ็ดนะคะ รอบที่ยี่สิบมาแล้วนะคะ จับลาก ศูนย์สี่หนึ่งมาแล้วนะคะ พอรอบยี่สิบเอ็ดมาเบิ้ลหน้าอีกแล้วนะคะ สองสองเก้านะคะ มารอบยี่สิบสองมาเลยนะคะ เม็ดหนึ่งเก้านะคะ แล้วก็ตามมาต่อด้วยเม็ดหนึ่งศูนย์เนาะ เอ่อ อาจจะตามแค่รอบเดียวพอนะคะ สำหรับใครที่ได้เม็ดไปแล้วหนึ่งเก้านะคะ เอ่อ ไม่จำเป็นที่จะต้องตามอีกเนาะ แต่บางคนอาจจะไม่อยากจับลาก เราก็จิกไปเลยค่ะ เพราะรู้สึกว่าสามตัวเนี่ยทุนก็จะอยู่ประมาณสิบสองบาทต่อรอบนะคะ ถ้ารอบละหนึ่งบาทเนาะ อ่ะ เราก็หาไปเรื่อยๆนะคะ เป็นทริคเบิ้ลหน้า หาไปเรื่อยๆเนาะ มาแล้วค่ะรอบที่นี่ รอบที่สามสิบแปด แปดแปดศูนย์นะคะ เห็นไหมคะ รอบที่สามสิบเก้ามาเลยนะคะ รอบนี้มาลากแตกด้วย แล้วก็มีเม็ดด้วยนะคะสามศูนย์เก้าเนาะ ะมาดูต่อนะคะ ว่ามีเบิ้ลหน้าใหม่ๆมาแล้วค่ะรอบที่สี่สิบเจ็ด สองสองสามเก้าเก้าเห็นไหมคะ เราจับ เลขตัวนี้แล้วเราจิกเลยค่ะจิกศูนย์เก้า หนึ่งเก้าศูนย์เก้าจิกไปเลยมาแล้วค่ะรอบห้าสิบเอ็ดมาละศูนย์ศูนย์เก้ารอบเนี้ยถ้าใครจิกเม็ดได้เลยนะคะหรือว่าถ้าใครจับลากก็จะได้แตกสามตัวเนาะ เราก็ดูไปเรื่อยๆนะคะของวันนี้เอ่อเนี่ยค่ะเป็นสูตรของวันนี้เลยเนาะที่ดูกันเนาะทีนี้เอ่อก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองไปใช้ซึ่งบางครั้งบางที่เราเล่นกันเนี่ยถ้า เรา มีทักษะการรูดอยู่แล้วนะคะหรือว่าเราแม่นเรื่องรูดอยู่แล้วว่าเลขตัวไหนคู่กับตัวไหนเราสามารถเอาทริคเนี้ยไปจับ